สวัสดีค่ะ ท่านใดมีปัญหา นิ้วล็อกมือชา ปวดเข่าปวดขา ปวดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเคล็ดขัดยอกตามร่างกาย เดินเหินไม่สะดวกนะคะ เรามีสิ่งดีๆมาบอกนะคะ ก็แต่ก่อนก็เคยเป็นอาการแบบนั้นนะคะ นิ้วล็อกนะคะ นิ้วชาตามมือตามเนี่ย แล้วก็ไม่หายนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ น้ำมันนวดทั่วไปก็ไม่หาย ดิฉันโชคดีนะคะ ได้มารู้จักน้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์นะคะ น้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์นะคะ จดทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้าน ทะเบียนยาเลขที่ G64/63 นะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญก็มีต้นเอ็นยืด ต้นโคกกระออม ต้นนางแซง ต้นพันงูขาว ต้นพันงูเขียว ต้นกระเมงตัวเมียนะคะ ต้นหญ้าขัดมอน ต้นคาดหัวแหวน เถาอินอ่อน พิมเสนนะคะ เกล็ดเสือแหน่ พิมเสนกระบวน แล้วก็สมุนไพรอื่นๆนะคะ สรรพคุณก็ถอนพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย เช่นตอนแตนต่อแมลงผึ้งนะคะ ปลาดุกปัก หรือว่าถอนพิษนะคะจากยุงกัดจากมดกัด หรือว่าพิษถอนพิษต่างๆนะคะ สอง คลายเส้นเอ็นแล้วกล้ามเนื้อนะคะ บรรเทาอาการปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอกนะคะ อักเสบตามปวดคอ หลังบ่าไหล่นะคะ ข้อเข่าอักเสบ มึนชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า แล้วก็บ่าหลังไหล่ แล้วก็อาการอื่นๆ แล้วก็สาม สามารถสมานแผล ช่วยขัดเลือด ห้ามเลือดจากแผลสดนะคะ แผลมีดบาดเลือดออกไหลออกมาสดๆเนี่ยค่ะ สามารถช่วยห้ามเลือดได้ แล้วก็แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ ทำกับข้าวน้ำมันกระเด็นอย่างเงี้ยเอามาทา ก็จะแห้งเลยนะคะ เหมือนไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้นนะคะ จะเห็นผลภายใน 5 นาที แล้วก็บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะคะ หายใจไม่ทั่วท้องนะคะ หรือว่าจุกเสียดแน่นท้องนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อมันไม่ผายลมนะคะ มันไม่ขับถ่ายนะคะ เอาน้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์ประทานะคะ 1 แพ็คนะคะ บรรจุอยู่ 3 ขวดนะคะ 3 ขวดแบบนี้นะคะ ก็ 1 ขวดก็แนะนำนะคะ พกติดตัวนะคะ แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็เอาไว้ในตู้ยาประจำบ้าน อีกขวดหนึ่งก็เอาไว้ในรถนะคะ เนื้อเจลจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีดมแล้วก็แตะออกมา แล้วก็มาหมุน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  แล้วก็สูดดม ลึกๆเข้าไปหายใจลึกๆมันจะชื่นใจนะคะ โล่งเลยนะคะ แล้วก็เอามาทา มันเป็นครีมนาโนนะคะ มันจะซึมเข้าไปทำให้ไม่เปื้อนเสื้อผ้านะคะ ถ้าเราใส่เสื้อขาวเนี่ย มันจะซึมไปภายใน 5 ถึง 20 นาที ทุกอาการปวดจบอยู่ในขวดเดียว สนใจทักมานะคะ